สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับ Vlog with May อีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ในรถกำลังข้าม Brooklyn Bridge นะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวก่อนสำหรับคนที่ยังไม่เคยเดินข้าม Brooklyn Bridge ก็คืออย่าหาทำเมื่อยขาเวอร์ ยิ่งหน้าหนาวนะคะ มีอยากแท็กน้องสาวเลยอะไม่เคยพานางเดินข้ามคือแบบขอร้องเหอะทรมานมากนะคะ โอเค ค่ะระหว่างที่กำลังข้ามสะพานนะก็จะเล่าให้ฟังว่าวันนี้จะพาลูกสองตัวไปตัดผมนะคะ ใครที่มีน้องหมาอยู่ที่นิวยอร์กนะคะ แล้วยังไม่ทราบนะคะ มีร้านตัดผมน้องหมานะคะ น่าจะเป็นเจ้าของเป็นคนไทย เพราะว่าทุกคนเหมือนพูดภาษาไทยทุกคนก็คือชื่อว่าร้าน What's the name Paul โอเค อ๋อ รู้ละ Seaport Paw Seaport Paw Paw ก็คืออุ้งมือน้องหมานะคะ ก็คืออันเนี้ยเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ที่เมย์ไปนะคะ ก็คืออยู่ที่ร้านจะอยู่ที่ South Street Seaport นะ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากนะคะ เป็นแบบเหมือน feel ซานฟรานอะแต่ก็มีความนิวยอร์กเพราะว่าเหมือน building ต่างๆ มันดูแบบสวยกว่าอะไรอย่างเงี้ยเวอร์เนาะ ชมจังหวัดตัวเองมากกว่าจังหวัดคนอื่น โอเค ก็คือเราจะไปกันนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าตัดผมน้องหมาราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ลูกคนนี้ก็คือแม่พยายามตัดเองที่บ้านแล้วแต่ไม่รอดนะคะ ก็จะไปให้ที่ร้านแบบโกนให้เลยจ้าสั้นๆสั้นๆไปเลยนะคะ แล้วก็นางแคนวัตก็จะเป็นการหวีผมแบบ ให้ผมที่มันร่วงอ่ะออกไปแล้วก็ทำเป็นแบบกลิ่นบลูเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผิววันนี้แบบดีมากเพราะว่าให้อ้วน เพราะว่าใช้ Fenty นะคะ Easy Drop นะคะเมย์ใช้เบอร์ 10 จริงๆ จากที่ทดลองในของ Sephora เมย์ควรจะใช้เบอร์ 9 แต่ว่าเมย์กลัวหน้าขาวไปเมย์ก็เลยซื้อเบอร์ 10 นะคะ คือชอบมาก dewy มากๆ ดูสิทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่ร้านแล้วก็ไปดูบรรยากาศที่ South Street Seaport กันนะคะ ร้านนี้คือร้านที่บอกนะคะ Seaport Paws นะคะ เป็นคนไทยล้วนๆเลย ดีใจมาก พูดรู้เรื่องมากนะคะ เราสามารถกำกับเรื่องน้องได้ว่าน้องต้องการอะไรยังไงนะ โอเค เดี๋ยวไปทานข้าวรอ เพราะว่าใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ น่ารักไหม แต่ไม่มีคนเลยจ้าของโควิดดูสิ Is this cute? เอ๊ะ เดี๋ยวฝนจะตก100%นะ น่าเบื่อจัง บรรยากาศจะเป็นทางเดินแบบอิฐๆเนี่ยทุกคน น่ารักดีแล้วก็มีร้านอาหาร เดี๋ยวจะไปร้านไทยนะคะ มันก็จะเป็นบรรยากาศสะพานบรุกลินอย่างเงี้ย แล้วถ้าข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่น้ำ ถ้าอากาศดีๆก็คือดี เมื่อกี้นะคะ ก็พาน้องเข้าไปใช่ไหมต้องใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนานมาก ก็เลยจะมานั่งทานอาหารรอนะคะ พยายามทานให้นานที่สุดก็คือมีร้านไทยอยู่ในนี้ร้านหนึ่งนะคะ น่ารักดีเหมือนกันนะ แล้วก็เหมือนร้านมันไม่ค่อยเปิดอะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราค่อยไปรับน้องกันเนาะ วันนี้นะคะก็มีเป็นมาการิต้านะคะ แล้วก็spicy margarita ค่ะ เผ็ดมาก strong มากค่ะ จิบไปทีหนึ่งเมาเลย ทานเข้าไปนิดเดียวเมาเวอร์จ้า ตอนนี้ไปหากาแฟดื่มนะคะ บรรยากาศฝนตกไม่ติดฝนพอดี เก๋มาก ฝนตกแบบหนักเลยอ่ะแล้วหยุดพอดีคือโชคดีมาก ก็เดี๋ยวจะทานกาแฟแถวนี้นะคะ อ๋อ นี่มีไอติมด้วยร้านโปรด ใครที่เคยอยู่นิวยอร์กจะรู้นะ Van Leeuwen สามีชอบมาก นี่ You want coffee or you want ice cream? สำหรับชาวนิวยอร์กที่ยังไม่เคยมาเที่ยวแถวนี้ หรือว่าเพื่อนๆคนไทยก็ตามนะคะ น่ารักมากเห็นปะมีไฟไฟด้วย แล้วก็เป็นถนนแบบ เปิดเดินได้หมดเลยนะคะ คือเป็นอะไรที่ชิลๆมากสำหรับวันที่อากาศดีๆอะแล้วก็อย่าลืมสำหรับคนที่มีน้องหมานะคะ ก็คือร้าน Seaport Paw นะคะ คือเป็นคนไทยหมดเลย พูดรู้เรื่องจะกำกับแบบดูแลน้องหมายังไง ก็ไม่ต้องเกรงเลยนะคะ ก็บอกพี่เขาได้ทุกคนแล้วคือร้านน่ารักมีของขายเต็มเลยนะคะ แนะนำให้มามากๆ cute มากๆ เห็นปะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ใกล้ถึงเวลารับน้องแล้ว นะ
Go down this way.
เอ๋ก็คือที่เนี่ยเคยปิดตอนที่มี แซนดี้นะ แล้วก็ใช้เวลาซ่อมมา แล้วก็คือตอนนี้ซ่อมเสร็จมาสักพักแล้วนะคะ ก็สำหรับคนที่มาช่วงนั้นอาจจะอดมานะคะสำหรับคนที่มาช่วงเนี้ยก็คือ ได้เก๋ๆแน่นอนนะคะ ก็คือแนะนำให้มากัน
115?
What the fuck? โดนใบสั่ง โดนใบสั่งห้ามจอดรถ เสร็จแล้วลูกสวยมาก ค่าตัดผม 100 เหรียญนะคะ คิดเป็นเงินไทย 3,000 ให้ทิปไป 20 เป็น 120สำหรับสาลายนะคะ แคนวาสค่าตัดผม 80 ก็คือ 83 24 2,400 ให้ทิปเป็น 95 นะคะ 95 คูณ 30 เป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้ประมาณนั้นแหละ เราโดน ticket เข้าไปอีก 115
Put on your seatbelt.
แต่ลูกหอมลูก happy มากเลย สรุปว่า ticket ที่เขาให้มาเมื่อกี้ผิดจ้าวันนี้วันศุกร์คือห้ามจอด จันทร์ถึงพฤหัสนะ เดี๋ยวจะกลับไปถ่ายรูปแล้วก็ส่งกลับไปเพื่อจะได้ไม่ต้องจ่ายนะคะ แต่เออนั่นแหละคนที่แบบมีน้องหมานะคะ ที่อยู่ในนิวยอร์กนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนพี่เขากันนะแล้วแบบพี่เขาแถมขนมอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาน่ารักมากเลยทุกคน คือแบบร้านอื่นๆเหมือนก็จองยาก
Can you get ready to take it?
อะ แป๊บนึงนะอีอ้วนบอก ให้ถ่ายรูป
Can you get ready to take it?
แล้วต่อโดนไล่ไปถ่ายรูปมา ก็ทุกคนก็นั่นคะ ถ้าใครมีน้องหมาที่นิวยอร์กนะคะ ก็อย่าลืม มาอุดหนุนพี่เขานะคะ ดูสิตัดสวยมากเลย ขนเรียบขนเกรียนเป็นชิวาวาเลยนะคะ ใช่ไหมลูก โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ไปตีกันก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub กดกระดิ่ง กิ้ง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 นะคะ บ๊ายบาย